ทุกระบบปฏิบัติการจะถูกเรียกเป็นเลขเดียวกันแล้วเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยก็ถ้าเกิดสังเกตก็คือดีไซน์ทุกตัวเปลี่ยนแบบเดียวกันเป็น Liquid Glass
เป็นแบบแนวกระจก
อ่ะ ลองไล่มาดิ iOS อะไรใหม่
iOS มีตัว <laughs> เนี่ยคิดยากเลยเนี่ย
iOS มันจะไล่ไปแทบทุกอันเลยอะ
แทบทุกอย่าง
โทรศัพท์
แอปพื้นฐานมัน
Message
อืม
iMessage Phone พวกนี้คือมี เอ ไอ มาช่วยในการสกรีนข้อความฟังแปลภาษานะครับผมเช่นเดียวกับตัว
ใช่ ครับ
iMessage เองก็จะมีแบบมาช่วยสรุปเนื้อหา list
อ่าเล็กๆน้อยๆ
พวก text เถิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือมันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆมากที่เขาแบบปรับภายในแอป
เออ
แล้วมันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น
ถูกนะครับ มีพวกอ่ะ Google Map
ครับ
ที่จำ routine เส้นทางเดิน
Apple Map Apple Map <chuckles> Apple Map จำ
เออ Apple Map Google Map
routine
Apple Map
ปกติเราไปไหนบ่อยๆมันก็จะสังเกตเรียนรู้
เออ แล้วก็ อาจจะมีแจ้งเตือนมาให้ก่อนว่าเฮ้ยไปช้าไปไว
อืม ครับ
วันนี้มีเหตุฉุกเฉินนะ ต้องระวังเปลี่ยนเส้นทางไหม
เออ หรือว่ารถติดแล้วเราต้องเผื่อเวลาเท่าไหร่
ต้องนะครับ มีตัวที่อะไรนะ แคปจอ
อ๋อ
อารมณ์ Circle to Search อะ
แคปหน้าจอไง กดแคปปุ๊บ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ปุ่มแบบว่าแต่งภาพกับเซฟแล้ว
เออ
ก็จะมีปุ่มให้ถาม เอ ไอ เกี่ยวกับภาพ
คือมันจะอ่าน context บนที่เราแคปมาก่อน
อืม
คือไอตัว Visual อะไรนะเขาเรียกเอมันอะ
Intelligent
Visual Intelligence
ครับ
ที่ว่าเปิดกล้องแล้วถามได้
อ่า
ตอนนี้เพิ่มคืออ่านการหน้าจอเข้ามา
มาดูในหน้าจอได้
ดูหน้าจอเราแล้วนะครับ ก็คือแคปจอปุ๊บ มันจะสแกนก่อนว่าหน้าจอมีอะไร
อ่า
แล้วก็จะขึ้นเป็น suggest ข้างข้างล่าง แล้วก็สามารถจะถามเพิ่มเติมกับ ChatGPT ก็ได้
อืม
หรือว่าจะเอาข้อมูลเพิ่มจากภาพก็ได้
ใช่ หรือว่าถ้ามันเป็นภาพที่มี action ให้ทำได้เลย อย่างเช่นเป็น มันมีวันที่ เป็นงานแล้วมีวันที่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะขึ้น Calendar ขึ้นมา
ให้กดตึ๊กเข้าไป เพื่อเอาไปใส่
เออ กด add ในปฏิทิน
เออนะครับ ก็จะเป็นแนวๆนี้แหละ แล้วก็มีคาเมราตัวกล้อง
Camera เรื่องใหญ่มากนะ
เออ
คือเข้ามาในแอปแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ สอง ปุ่มแล้วข้างล่าง Photo
photo video
Video ถ้าอยากได้เพิ่ม
ค่อยไปปัดเพิ่มเอา
เลื่อนนิ้ว
เดี๋ยวมันขึ้นมาให้ดู
มันก็จะได้ไม่รกตา
นะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะ แค่
แค่ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อนตอนแรกให้มันดูเนียนๆ
ไม่โชว์แค่ซ่อนไว้ก่อนเออเอาฟีเจอร์ที่คนใช้บ่อยมามาโชว์ก่อน
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดด้านบน มีให้สามารถแตะแล้วขึ้นเป็นเมนู
เลื่อนปรับความละเอียดวิดีโอแบบง่ายๆได้แล้ว
เลือกตรงนั้นได้เลย
ไม่ต้องมาคอยแตะทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้ง
ใช่ ตอนนี้มันต้องแตะทีละครั้งมันเป็น เอช ดี เป็น Full เอช ดี เป็นสี่
เออ
เค ไง และบางทีเราก็แบบ อุ้ยพลาดไปแล้ว วนมาใหม่อีกรอบ
วนไปอีกสี่รอบ สามสิบหกสิบร้อยยี่สิบสามสิบหกสิบร้อยยี่สิบ
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ขึ้นเมนูเลย
เป็นเมนูแล้ว น่าจะประมาณนี้ฝั่ง iOS ผมนึกอะไรไม่ออก
มีพวกเกมมีเหมือนตัวเกม
มีใครนึกออก อ่ะมีตัวเกม มีตัว gaming เพิ่มขึ้นมาทำเหมือนกับ
ตัวเกม ครับ แอน
พวก
เหมือน Android
คือเหมือนเรา Arcade มาแยกอีกทีหนึ่งอะใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นอะ
เออหรือว่าเขาเป็นการรวมทุกอย่างหรือเปล่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมอะ
ก็อารมณ์นั้นแหละ เออ stat เกม leaderboard อยู่ในนั้นนะครับ
Leaderboard มาแข่งกับเพื่อน
มี music เพิ่มอะไรนะ
อืม
music
แปลเนื้อ อ่า
มีทำ mix เพลง
ครับ เวลาเพลงมันเปลี่ยนจากเพลงนึงมาเพลงนึง มันแบบมันเชื่อมกัน seamless เหมือน เหมือนมีดีเจมาเปิด
ส่วนของตัว watchOS
อืม
เท่าที่จำได้หลักๆก็จะมีนี่แหละ
Buddy มีตัว Buddy ออกกำลังกายครับ เวลา ทำ
Pep talk pep talk เหมือนมีโค้ช
กีฬานู่นนี่ออกไปวิ่ง
วิ่งไปวิ่งไปอีกกิโลเดียวเองแกต้องทำได้
เออ คุณวิ่งมาขนาดนี้แล้ว Buddy อ๋อ
อันนี้เวอร์ชันโหดเวอร์ชันโหด ถ้าเวอร์ชันปกติก็จะเป็นแบบว่า
มีเวอร์ชันดี
เฮ้ยคุณทำได้ดีมากเลยนะคุณวิ่งมาถึงขนาดนี้แล้ว
ๆอ๋อ พูดนุ่ม ๆ ก็ได้เหรอ
คุณเหลือระยะทางแค่ประมาณสี่กิโลเท่านั้นคุณก็สามารถจบ
เออ
session นี้ไปได้ด้วยแบบร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
เออ น่ารักดี
อะไรแนวนี้นะครับ
ออ อันนี้คือน่าจะอันที่ใหญ่ที่สุดของ watchOS
ใช่ใช่ watchOS ที่เหลือก็จะเป็นแบบอ่ะปรับหน้าจอทำ stack ดูนั่นนี่ได้
อา เหมือน stack ตามกิจกรรม
อ่ะใช่
มันคาดเดาว่าเราน่าจะใช้ฟีเจอร์นี้ มันก็จะขึ้น
อืม
widget มา อะ ปุ่มนี้เป็นอันแรก
แล้วก็เด้งให้ดูก่อนเป็นแรกๆนะตามช่วงเวลา
ครับ
นะครับ
อืม
tvOS ปรับยู
ทีวี
ไอ ใหม่ tvOS ปรับ ยู ไอ ใหม่แล้วก็เหมือนกับขายคอนเทนต์มากกว่า
ครับ ใช่
มีคอนเทนต์มาอ๋อมีอันนี้คาราโอเกะ
อ๋อ
tvOS เปิด Apple Music และคุณสามารถใช้ iPhone เป็นไมโครโฟนร้องเพลงได้
ใช้ iPhone อะ สมมุติว่านี่คือ iPhone <chuckles>
เอ อเป็น iPhone ร้องเพลงได้
ก็ใช้เงี้ยทุกคน คือไม่ต้องมีไมค์หลายตัว
เออก็มี iPhone คนละเครื่อง
ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วอะ
ถูกนะฮะ
ก็เชื่อม
tvOS แล้วก็ไปเป็น macOS
ครับ
ใช่ไหม macOS ก็คือเปลี่ยน
โอ้โฮ เปลี่ยนเยอะมาก
เวอร์ชันใหม่มี Tahoe นะครับ macOS นี่ก็คือหลักๆก็จะเป็นนี่แหละ
เหมือนเขาเอาทุกอย่างของใน iPhone
อืม
ที่พูดมาแล้วเนี่ยเอามาใส่ใน Mac
เออนะครับมาเป็นไงต่อใช่
มีแน่ ๆแล้ว แล้วก็มีตัว Spotlight
อ่า Spotlight กับ Shortcut ที่เป็นไฮไลท์
ครับ
นะครับก็คือทำ Shortcut ได้ง่ายขึ้น
อืม
พวกคำสั่งต่างๆแล้วก็ตัว Spotlight เนี่ยมันไม่ได้แทรกแค่หาไฟล์และแยกประเภทแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้น
มันสามารถจะ
สั่ง
มาค้นหาคำสั่งในแอปพลิเคชันได้
อา
อย่างเช่นคุณใช้ตัวเพจอยู่
ครับ
แล้วคุณอยากจะลบ background อ่ะ
อืม
อันเดิมคือต้องเข้ามา right click ที่รูปภาพ
อืม
เลือกลบ background หรือไม่ก็ต้องไปหา
ครับ
tools ข้างบนว่าทำอะไรกับมัน
อืม
อันนี้คือกดมาปุ๊บ
อยากทำแบบนี้
พิมพ์สปอตไลท์เลยบอกว่าอยากลบ background จากรูปภาพ
อา
ลบให้เลย
ลบให้
เอออะไรเงี้ย
แล้วก็มีตัวย่อด้วย อย่างเช่น ปกติเราจะพิมพ์คำสั่งส่งข้อความไปหาคนนี้ send message
อืม ใช่
ก็พิมพ์ย่อ
เอส เอ็ม
เอส เอ็ม
เอส เอ็ม นี่มันแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนะคนละแบบ
<chuckles> รุนแรง รุนแรง ชอบความ ชอบความรุนแรงไม่ใช่อันนี้เป็นตัวย่อนะครับ
เออคนละแบบนะ
พิมพ์ไปแค่นี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยว่า เอส เอ็ม เนี่ยย่อมาสำหรับ send message มันก็ขึ้น
Send message
app message
เหมือน โอ ที ดับเบิลยู on the way
เออ ประมาณเนี้ย
แต่มันต้องเป็นคำย่อที่เหมือนกับ
เป็นคำย่อ คิดเสียว่าเหมือน
เขาใช้กันอะ
เหมือน shortcut คีย์บอร์ด อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์ตัวหนังสือไปเลย
เอออะไรเงี้ย ใช่นะครับ
ก็จะใช้ง่ายมากขึ้นแต่ก็คือคนก็ต้องไปเรียนรู้
ประมาณนี้ อืมอืมอืม
ว่าไอ้ตัวเนี้ย
ไอตัวย่อมันคืออะไรแล้วมีอะไรอีกไหม
คืออะไร
macOS ปุ๊บปุ๊บมาแล้ว visionOS
visionOS ครับ
visionOS นี่ก็จะมี widget
Widget ที่ลอยตามกำแพงได้
ใช่ไหม ไปปะข้างผนังได้ไปแปะตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เชื่อมกับเพื่อนๆได้
เออ ครับ
อ่าเห็นภาพเห็นสิ่งเดียวกัน
ดูหนังด้วยกันหาเพื่อนที่ซื้อ
เออ
visionOS มานั่งข้าง
เติมปากกาของ Logitech เข้ามาในการวาดบนอากาศ
ๆ วาด สามดี อะ สามมิตินะครับ
อ่าวาดบนอากาศมีตัว วี อาร์ Controller ของ PlayStation เอามาใช้เพิ่มได้
วี อาร์ใช้ได้ ใช้เล่นเกมตีปิงปอง
เล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้พูดถึงเกมเกิมว่ามีอะไรบ้างนะ
อา
เออประมาณนี้นะครับตัว visionOS ก็จะเป็นเน้นเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ไปโคกับทาง
<chuckles> ก็ไปหาเอา ครับ
ค่ายกล้องแอคชั่น action กล้องสามมิติกล้องสามสิบองศาด้วย
อ๋อ เพื่อให้
เพื่อให้วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยมันโชว์ถึงแบบสามสิบองศาได้
ก็สามารถบินไปแล้วก็มองไปงี้ได้
อ่าถูกเหมือนกับเอากล้องสามสิบองศาไปถ่ายมา
เออ
คุณก็อยู่ในเฟรมนั้นเลยอยู่ตรงกลางเลย
ใช่
ไปล็อกไว้แค่ตัว Spatial Camera นึกออกใช่ไหมที่เขาแบบทำงานร่วมกับ
อา
Canon มั้งจำได้ไม่ผิด
อา
ที่แบบว่าเป็นกล้องแบบนี้เราไปถ่ายมาถึงจะลงได้ตอนนี้ก็คือเปิดกว้างขึ้น
ครับ อืม อืม
นะครับกับพวก GoPro Insta เนี่ยเอามาใช้ได้
ครับ
แล้วก็มาปิดกับที่ตัว iPad ที่โอ้โหพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากแท็บเล็ต
iPadOS นี่ เออ
กลายเป็น พี ซี แล้ว
จะเป็น พี ซี เต็มตัวแล้ว
ใช่นะครับหลังจากที่กักมานาน
<laughs>
เออ
อย่างที่เราถามกันมาตลอดว่าทำไมไม่ทำอย่างงู้นงี้
ใช่คือแท็บเล็ตเนี่ยฝั่ง Android คุณสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็อันนี้เล่นเกมอันนี้ดูหนังมัน multitasking ได้แต่แรก
มันมากับพื้นฐาน Android อยู่แล้ว
ใช่แต่ของ iPad เนี่ยทำงานได้ทีละแอปชิปแรงกว่ามาตลอดทำงานได้แอปเดียว
เออ ตอนนั้นมี Stage Manager
Stage Manager ก็ต้องเลื่อนมาทำทีละอันไงเลื่อนมาเปิดทีละอัน
มันก็เลื่อนอยู่ดี มันเหมือนลอยขึ้นมานิดนึง คือ คือยังไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
ยังไม่ได้เป็นการแบ่งหน้าจอแบบนี้อันนี้คือมาเป็น Windows เลย
มา Windows
มาเป็นหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ครับ
แล้วก็เลือกสลับใช้งานปรับย่อขยายขนาดได้
ย่อขนาดเออเออเออ แบ่งหน้าจอได้
เออแบ่งหน้าจอซ้ายขวาเลื่อนสเกลได้เหมือนซัมซุงเลยอ่ะ
สี่จอ เป๊ะมากแล้วพอแบ่งเสร็จแล้ว
ปั๊บเงี้ย
หน้าต่างลอยขึ้นมาได้อีก
<coughs> อ่าใช่อารมณ์เดียวกันกับ
ลอยทับขึ้นมาอีก layer ได้
Galaxy Tab ที่คุณเคยใช้อยู่อ่ะ
เหมือน DeX ครับ
เหมือน Mac ก็ได้เหมือน Windows ก็ได้เพราะมันคือลักษณะแบบนี้ไปเลย
เออ แบบคอมเป็น เป็นพื้นฐาน แล้วก็ตรงหน้าต่างแต่ละหน้าก็จะมีตัวกดปุ่มปิด
ใช่ อ่า
ย่อขยาย
คือมี Minimize Close อะไรพวกนี้เหมือนเหมือน
อ่า
Mac เลยสีแดงเขียวเหลืองเนี่ย
สีอย่างนั้นสีอย่างนั้น
เป๊ะๆนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แล้วก็มีนี่ด้วยพวกแถบพวกเนี้ย
ใช่
ไฟล์ Edit View ข้างบน
อ่า ใช่มีแถบเมนูขึ้นมาข้างบนให้เลือก
เลื่อนขึ้นไป
คือทำงานเหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแหละสามารถทำแบบ Background Service ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ Background นี่จริงๆก็สำคัญมากเนาะ อย่างเช่นเวลาจะ Export วิดีโอ
อืม
แล้วแต่ก่อนเนี่ยถ้า Export อะไรอยู่เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะ
แต่ก่อน iPad มันทำงานได้ทีละเป็น Single Task
อ่า
นะก็คือ
ถ้าถ้าจะทำอย่างนั้นนะ
คุณ render วิดีโออยู่คุณก็ต้องค้างอย่างนั้นแหละ
คุณก็เครื่องนี้ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ออกไปได้นะแต่มันก็จะหยุด <laughs> คุณออกมาเลยคุณไปทำอย่างอื่นเปิด YouTube เออเดี๋ยวกลับมาดูไฟล์ให้มันเสร็จ
แล้วคิดดูครั้งแรกที่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
ไม่เสร็จ
<chuckles> ปล่อยไปนานแล้วกลับมาดู
<laughs> โอ้ย ทำไม render ค้างที่เดิม
<chuckles> เหลือที่เดิม
เอออะไรอย่างงี้นะฮะ
ตอนนี้ทำงานเบื้องหลังได้แล้ว
ให้แล้วนะครับ
ก็พับไปก็ไปทำงานอื่น
อ่ะ โอเคก็จะขึ้นมาเป็นแบบแถบข้างบนว่าเอ้ยทำอะไรอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออโอเคโอเคทั้งคืนที่เปิดมาเนี่ยผมให้ iPad เป็น winner ของคืนนี้
Number one
อืม
Number one จริงๆ
นะครับเดี๋ยวไว้ต้องดูตอนใช้งานจริงนะ
อ่า
ว่าเฮ้ยมัน multitasking ได้แบบจริงจังเลยไหมหรือแค่แบบเฮ้ยยังถึงเวลาแบ่งสองจอแต่ว่า
เออ
ทำทีละ task อยู่ไหม
เออๆ
เหมือนไอ้จอนี้อยากจะเปิด
ๆๆ
YouTube อะ
ใช่
แล้วจอนี้คุณจะไถสักอย่างหนึ่งอะ
อยู่ที่ว่าเราเพิ่งแตะอะไรล่าสุดหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูเออเออว่ามันจะปล่อยฟรีแบบ ซี พี ยู เลยไหมนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน WWDC สองพันยี่สิบห้านะครับกับการเปิด
ครับ
iOS iPadOS ทุกอย่างเป็นเวอร์ชันใหม่ของ
ทุกโอเอส
Apple หมดเลย
ยี่สิบหก เลยนะ เรียกเป็น
ไม่ได้มี device ใหม่เนาะตามนั้นนะครับ
ยี่สิบหก ไม่มีครับไม่มีอุปกรณ์เลย
เป็น โอ เอส ล้วนๆนะครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวใครที่รอลุ้นพวกอุปกรณ์เดี๋ยวไว้น่าจะเป็นช่วงกลางปีเอ๊ะ
ก็ เหรอกลางปียัง
นี่มันก็กลางปีแล้ว
นี่มันเลยกลางปีแล้ว ต่อไป สิบเจ็ด แล้ว iPhone สิบเจ็ด
อ๋อ iPhone สิบเจ็ด แหละ น่าจะเป็นตอนนู้นเลย แล้วก็ไปแบบช่วงปลายปีชอบแบบออกมาแบบไม่เปิดตัว
ครับ อา
วันนี้มาพรุ่งนี้มา
ขึ้นเว็บเฉยๆ
มะรืนนี้มาเอออะไรอย่างงี้นะ
อะไรอย่างงี้เหรอ
เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
อา ครับ
วันนี้ผมพัดแล้วก็
อืม ไหวครับ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ลาไปนอนแล้วครับ
ยาวแล้วครับ เกือบตีสองเลย
<chuckles>
โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ